แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอา
คุณนะฮะอุ้ยมีการ์ดด้วยเหรอครับอ๋อมีผู้ดูแลด้วยเหรอครับ
ขออนุญาตอย่างนะ ขออนุญาตข้างล่าง
ตะกี้ลง
นัดหมายมาพบกับคุณอาร์ตเขาแล้วใช่ไหม
นัดแล้วเหรอทำไมผมไม่รู้เลยอ่ะคุณบุกปะเนี่ย
ผมไม่ได้บุกผม
ไม่ได้บุกนะ
คุยนัดหมายกันแล้วไง
เอ๊ะผมไม่ได้นัดคุณนะเอ๊ะมีกล้องนะเนี่ย
มีก็อุ้ย
มีกล้องนะ
มีกล้อง ก็สวัสดีนะ
พี่อะไรครับเนี่ย
สันธนอต
สันธนอตอ๋อครับผม
มาชี้แจง
เอาอีกแล้วกู
วันนี้อยาก เห็นไม้นักข่าวไม่ได้
อ๋อตรงนี้
เห็นไม้นักข่าวแล้ว
มันต้องยังไงพี่
อยากชี้แจง
อ๋อ
ก็เมื่อวานนี้เขาก็มาป้วนเปี้ยนแถวนี้ ผมก็เลยคิดว่าเขามาแจ้งความผม
อ๋อครับ
ก็เลยจะมารับทราบข้อกล่าวหา
อ๋อแต่สรุปแล้วคือ
แต่คนขายหวยมันแจ้งความคนอื่น
เอา
ผมก็เลยดูเสลอไปเลย
คุณไม่ได้แจ้งความคุณเหรอ
ไม่ใช่
เอาแล้วโอ้เสียเที่ยวเลยอ่ะ
เสียเที่ยวเสียหน้าแต่เดี๋ยวผมจะไปสอนอพหลโยธิน
เอาไปทำอะไรครับ
แจ้งความกลับ
เอ้าต้องแจ้งใช่ไหมฮะ
เรื่องที่ไอ้คนขายหวยมันไม่ยอมแจ้งความผมนี่แหละ
เอ้ามีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ผมเสียหน้าไงผมเสียหน้า
โอ้ เสียหน้าเสียเที่ยวเสียค่าน้ำมันไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวขอไอ้นี่หน่อย ขอสเปรย์หน่อย
อันนี้
อะไรวะเนี่ยคือ
ทำอะไรฮะสเปรย์
ร้อนเริ่มเครียด
อ๋อ
แป๊บนึง
อันนี้คุณ นี่ คุณมาออฟฟิศนี้คุณได้รับอนุญาตแล้วเหรอเนี่ย
เครียด ฮะ
คุณได้รับอนุญาตแล้วเหรอเนี่ย
มาตรา50วงเล็บ2
ไม่ได้บุกนะ
ปวงชนชาวไทยย่อมมีสิทธิ์
เอ้าไปไหนก็ได้อะเนาะบ้านเราประชาธิปไตยแล้วก็เสรีภาพ
ไปไหนก็ได้ แป๊บหนึ่ง
โอ้ได้ครับ คุณวรางกรบอกพี่น็อตแต่งตัวคุ้นค่ะ โอ้ย
ผมไม่ไว้ใจวงกระบวนการยุติธรรม
ไม่ อ๋อ
มันไม่ได้
มือไม้เป็นไรครับเนี่ย
นี่นะนี่ทำอะไรกันเนี่ย
ผมไลฟ์สดครับรางวัลที่หนึ่งแจกรางวัลที่หนึ่ง
แจกเท่าไหร่
อุ้ยก็ หลายสิบล้านอ่ะ
แล้วคุณเอาเงินมาจากไหน
เอ้าก็ทำธุรกิจไงพี่
คุณทำธุรกิจอะไร
ก็ลอตเตอรี่ออนไลน์ไงพี่
แล้วนี่ซื้อของเขาปะเนี่ยอย่าไปซื้อนะมันโดนแดกตลอด
โอ กาดดูไม่มั่นคงเลยนะคนเนี้ย
ไปเฝ้าข้างนอกไปแอบถ่ายข้างนอก
พี่เลขหน้าสามตัวมาแล้ว
เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
ถึงว่าพี่จะต้อง
มาขอเขาลงทุนทำธุรกิจ
เอ้าเหรอ
ใช่ใช่
แต่ว่าหุ้นส่วนเต็มมาเด็กคุณหมีมันไม่ได้อนุญาตหรอก
เขาไล่เหมือนหมูเหมือนหมาเลย
เอ้า
ไล่ผมเมื่อกี้นี้
เอาจริงเหรอ
จริง
แล้วคุณหมีเขาไล่คุณยังไง
เขาก็บอกว่าเขาไม่อยากเจอหน้าผมแล้ว
อ๋อ
ไอ้หมีเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องไปตรวจสอบมัน
เอ้าคุณหมีทำอะไรผิดนะครับ
ลูกพี่มันชื่อไอ้น็อตอ่ะ
รู้จักกัน
ใช่ใช่
อาจจะค้าอาวุธด้วย
ไม่รู้ยาเสพติดไอ้น็อตเนี่ยมันเคยค้ายา
คุณหมี เอาแล้ว
แล้วไม่รู้เอาเงินค้ายามาทำหวยหรือเปล่า
อันนี้ต้องตรวจสอบนะ
ต้องตรวจสอบ
พี่ต้องเป็นแรง
บ้านมันจน
โอ้ขายของชำ
ขายของชำเดี๋ยวแป๊บนึงผมมีหลักฐาน
เอาเดี๋ยวเราขอดูนะฮะหลักฐานของพี่เป็นยังไงเป็นเรื่องอะไรบ้าง ไอ้ปึกนี้คุ้นๆนะเนี่ย ปึกนี้
ไป อันนี้ใช้หลายงาน
อ๋อ
reuse
แหมพกเป็นอีเวนต์เลยนะพี่ อันนี้คืออะไรครับ
โอ้เดี๋ยวแป๊บ
แห้งแล้วแห้งแล้วแอร์บริษัทผมเย็นครับ
เย็นเย็นเย็น นี่ หลักฐานอยู่ในนี้
อุ๊ยกลัวแล้ว
แฟลชไดรฟ์อีก3ตัว
อุ๊ยรอ
แต่ขอดูไม่ให้ดูนะ
ไม่ได้ทำไมถึงให้ดูไม่ได้ฮะ
มีหลักฐาน
แต่เอ้าแล้วผมจะรู้ได้ไงของจริงของปลอมอ่ะ
ไม่ให้ดู เอาไว้ดูก่อนนอน
อ๋อ
ก่อนนอนจะดูเอง
ดูคนเดียว
ดูคนเดียว
อ๋อเป็นความภูมิใจ
ใช่ใช่
อ๋อ
คือกระบวนการยุติธรรมใช้ไม่ได้
ครับ
ตำรวจเนี่ย เดี๋ยวถ้าตำรวจมาจับผมไหม
คุณจะทำไงอ่ะ
ฮะ
คุณจะต้องทำไง
ก็เดี๋ยวถ้าตำรวจมาจับมีไหมเนี่ยตำรวจบุกมาจับที
อุ้ยไม่แน่นะพี่เดี๋ยวอาจจะมาดักแถวนี้เปล่าพี่
เดี๋ยวจะถอดเสื้อร้องไห้ไง
อ๋อ นี่
พี่สันธนอตอยากได้แสง
อ๋อ
ขอให้ลูกเพจแชร์หน่อย
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะ พี่ลองขอช่วยคนละแชร์
ช่วยแชร์หน่อยช่วยแชร์หน่อยไอ้น็อตมันอยากได้กระแส ผมก็เลยต้องสลับมือชูมือเล่น
เขาถนัดออนไลน์
เขาถนัดออนไลน์เขาถนัดออนไลน์
อันนี้แสงพอไหมครับเนี่ยผมเตรียมไว้ให้
ไม่พอนะ
พอไม่พอเหรอ
ไม่พอนะ
อีกหน่อยจะไหม้แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยสรุปเดี๋ยวค่อยสรุป
ครับ
ก็เดี๋ยวขอตัวไปแจ้งความสน.ทองหล่อก่อน
เอาเหรอไปแล้วเหรอพี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
โอเคครั้งนี้
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะผมจะไปอยู่ตามอะไรที่มันเทาๆบ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซ่องคาเวียไปเปิดห้องคุยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
ผมจะไปอยู่ตามนั้นนะ
อ๋อครับ
ถ้าคุณไม่มีอะไรเทาๆก็ผมไม่ต้องกลัวผมนะ
ก่อนไปถามได้ไหมฮะ
ได้
อันนี้แวะกี่กระป๋องแล้วเนี่ยกว่าจะมันขนาดนี้
นานมากนาน
อยู่มันเลย
นานนะ นี่อะไรเนี่ย โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว โอเคพี่
โอเค
อุ้ยไม่ได้เลยนะ
หลักฐาน
พี่ขาดไม่ได้เลยนะ
เนี่ ยหมายจับ
โอ้กูเห็นแต่เสื้อกีฬา พี่จะดูเงินผมไหมล่ะ
นะ
ดูเงินไหมว่าเงินมาจากไหนอะไรเอาเงินไหม
เงินคุณเนี่ยเงินขายยาหรือเปล่า
เอา ต้องเอาเงินมาดูแล้ว
เงินขายยาหรือเปล่า
เดี๋ยวผมโชว์หลักฐานเลยเอาเงินมาดู ใสสะอาดแน่พี่มัดมาเป็นปึ้งจากธนาคารเลย
เร็วๆเอกสารกูหนัก สงสัยทำไมเขาถือไปไหนทุกวันเขาไม่หนักหรือไง
นี่
นี่ยังไม่รวมแฟลชไดรฟ์อีก3 อันนะ
โอ้
อยู่ท้ายรถแต่ไม่เอามาให้นักข่าวดู
ไม่เอาไม่ได้ใช่ไหมอันนี้นะฮะ
ไม่เอา
อย่างนี้ถือว่าถูกต้องไหมพี่
ไม่เนี่ยคุณมัดเองเนี่ยเงินค้ายาทั้งนั้น
นี่มีตาธนาคารนะ
เนี่ยคุณทำเอง
มัดเองได้ด้วยเหรอ
คุณมีตังค์คุณทำอะไรก็ได้
แบงค์นั้นไม่ใช่ข้าวต้มมัดมันมัดเองได้ไงเรา
ไม่แต่บ้านคุณขายของทำนะ
เอาลืมไปมีวิชาในการมัด
คนอย่างคุณไม่มีวันรวยหรอก
ครับ
เป็นพันล้านได้ยังไงบ้านยังขายของชำอยู่เลย
คุณบูลลี่อ่ะ
ฮะ
คุณบูลลี่ผมปะเนี่ย
ผมส่งลูกเรียนเมืองนอก2 คน
โอ้ โอเค
นี่ก็เร็วๆผมจะตรวจสอบเงิน
พี่เล้งอันนี้ผมไม่ โดนไปด้วยใช่ไหม
เดี๋ยว
เรียกทนายมาเรียกทนายมาถามก่อน
เนี่ยคุณ กินยาเสพติดทั้งนั้นเลยเนี่ย
กลิ่นมันเป็นยังไงกลิ่นมันเป็นไงพี่กลิ่นมันเป็นยังไง
นี่อย่ามาเนี่ย
โอ้ แล้วปึ้งเนี่ย
คือถ้าจะดูรู้นี่ต้องเป็นหมายาเสพติดนะถึงจะดูว่าได้กิน
เคนาย
ไปแล้ว อย่าพลาดแล้วกันในนี้ก็ตรวจสอบอยู่
ครับ
นี่ตรวจสอบอยู่
ได้ครับ
ผมมีหน้าที่ตรวจสอบ
โอเคฮะ
จำไว้รัฐธรรมนูญมาตรา50 วงเล็บ 2
เข้ามาตรวจสอบได้
ตรวจสอบใครก็ได้
โอ้
ยกเว้นกู
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะคะบ๊ายบาย